สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาพบกับเอโตโต้คาร์นะคะ วันนี้เอจะขอสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ให้แนะนำตัวเนาะสวัสดีค่ะพี่นัทพี่นัทแนะนำตัวหน่อยคำจากไหนคะ
ครับ อ๋อจากพุทธมณฑลสายหนึ่งนี่นะครับ
อืม แล้ววันนี้พี่นัทมาดูรถอะไรคะ
รถกระบะครับผม
แล้ววันนี้ทำไมพี่นัทได้ตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์คะ
ก็เซลล์น่ารักดี <laughs> แล้วก็ออกง่าย
ค่ะ
คุยง่ายช่วยเหลือทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะแล้วบรรยากาศโดยรวมที่นี่มีอะไรต้องปรับปรุงไหมคะพี่นัท
อืม ก็ ไม่ต้องมีอะครับเนี่ย work มากเลย
ค่ะ อันนี้คือหนึ่งเสียงของลูกค้านะคะ ที่มาดูรถตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์นะคะ อันนี้พี่นัทดูจากสื่อไหนคะ
<laughs> อ๋อดูในเพจใน Facebook อะครับ
ค่ะ มาดูแล้วรถตรงปกไหมพี่
ตรง
รถตรงปกสวย
สวย
จัดไฟแนนซ์ง่ายนะคะ คือหนึ่งเสียงของพี่นัทเดี๋ยวให้พี่นัทประเมินหน่อยว่าเราผ่านโตโต้คาร์มาตรฐานคุณวางใจหรือไม่นะคะ เอจะนับหนึ่งสองสามถ้าใช่บอกโตโต้คาร์สุดยอดแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องปรับปรุงพี่แจ้งได้เลยนะคะ เราพร้อมน้อมไปปรับปรุงค่ะ
จ้ะ
เรามาดูการประเมินจากพี่นัทนะคะ ว่าเอจะผ่านโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่ เรามานับพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ใช่ครับ
สุดยอดค่ะ
สุดยอด
ยังไงวันนี้เอขอบคุณพี่นัทมากนะคะ
ครับ
ให้ถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งร่ำร่ำรวยๆนะคะ
จ้ะ
เอารถไปใช้มีโชคมีชัยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ